ก็ ให้รู้ว่าเราเบื้องต้นเรานำด้วยหมวดธรรม จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 23 พระสูตรข้อ 209 กำลังสี่พ้นภัยกำลังสี่แล้วก็ ทำให้พ้นภัยห้า มีใครจะ อธิบายเพิ่มเติมไหมหรือว่าเข้าใจ เสริมเพิ่มเติม ในเรื่องนี้ <laughs> ว่าคนชีวิตคนเราก็ต้องการอยากจะพ้นภัยสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างไร นะ ทำยังไง เมื่อมีอาชีพเลี้ยงชีพอยู่ มีชีวิตอยู่มีชีวิตอย่างไรให้เจริญ แม้ถูกติเตียนยังไงไม่ให้มันเสื่อมลง ไม่ให้เป็นภัยครับจิตใจตัวเอง ทำยังไง เจอหมู่คนจำนวนมากก็ไม่สะทกสะท้าน นะ จิตวิญญาณก็ยังสงบอยู่ แล้วทำยังไงเผชิญใกล้ความตายก็ไม่กลัว นะโอ้ถ้าคนเริ่ม70นี่ก็เอ๊ะมันใกล้แล้วนะเนี่ย นะโอ้ย80นี่ยิ่งใกล้เลยนะ <laughs> ทำยังไง จะไม่รู้สึกหวั่นวิตก ไม่กลัวภัยอันนี้ไม่กลัวภัยจากความตาย นะ แล้วก็ ไม่กลัวว่าตัวเองจะไปเกิดไม่ดี ไปเกิดนรกไม่กลัว อาตมาไม่กลัวตั้งแต่ตอนอาตมามาถือศีลห้าแล้วอาตมาไม่กลัวแล้วไอ้ตัวนรกเนี่ย พอถือศีลห้าได้ก็มั่นใจเลยว่าชีวิตนี้ไม่ตกนรกอีกแน่เลย แต่ก่อนนี้กลัวนะกลัวตกนรกนะ <laughs> แต่ยังไม่มีผู้รู้มาบอกมาสอนไง พอเราปฏิบัติศีลห้าได้เราก็มั่นใจว่า นี่แหละคือหนทางที่จะทำให้เราเนี่ย พ้นจากนรกพ้นจากความเสื่อมได้ พ้นจากทุคติภัย ตรงจุดนี้ ขอใหม่ด้วยใครจะพูดก็ เอาเชิญ
กราบขอโอกาสค่ะ ก็คือว่า ภัยที่ไม่ที่สะทกสะท้าน ในบริษัทเนี่ยค่ะ เพราะเราทำที่ทำให้เราสะทกสะท้านเพราะเราทำบาปทำชั่ว ทำอกุศลใช่ไหมคะ ดิฉันก็เข้าใจถูกแล้วตอนแรกดิฉันว่า มันไม่ทำอกุศลไหมคือจดไว้ผิดอะค่ะท่าน แล้วเอ๊ะมันไม่ใช่เนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าวันนี้ลองถามให้ท่านถามท่านให้ชัดเจนอีกนิดนึง เพราะเราทำไม่ดี
ก็เพราะเรา ไปที่สกทานเพราะเรารู้ตัวว่าเราไม่บริสุทธิ์ไง แล้วเราไปในหมู่ที่บริสุทธิ์
เราจะเกิดอาการสะทกสะท้าน
เราก็จะ ใช่ หรือเราไม่ชัดเจนว่าเราบริสุทธิ์หรือเปล่า เราก็สะทกสะท้านได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ถ้าเราเลิกกินเหล้าได้เข้ามาในนี้เราก็ไม่สะทกสะท้านแต่ถ้ากินอยู่ก็เวลาสมณะเทศเหล้าไม่ดีอย่างนั้นก็จะสะทกสะท้าน <laughs> เพราะยังติดอยู่โยมน้อยว่าไง เอาสอนให้ไมค์เอาขอให้พูดใส่ไมค์ด้วย ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษอาตมาฟังไม่ออกไงเชิญ
ทุกวันนี้ก็โยมก็พยายามรักษาศีลห้าแต่ที่โยมรักษาไม่ได้ก็เวลาปลวกขึ้นบ้านเนี่ยโยมก็ไปเรียกเข้ามาฉีดยาไล่ปลวก แล้วโยมจะมีวิธีไหนที่จะรักษาจิตของโยม ไม่ให้กังวลว่าศีลโยมขาด
<laughs> มันก็ยากอยู่เนาะ ใช่ไหม ก็ต้องหาวิธีการมันบ้านเป็นตึกหรือเป็นไม้อ่ะ
มีไม้เป็นพื้นแล้วก็อันนี้แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อะไรที่เป็นไม้มันกัดไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นพลาสติกหมด
ก็ไอ้ที่บาปมันก็บาปแน่นอนอยู่แล้วแต่ก็แลกระหว่างชีวิตของโยมกับปลวกโยมจะเลือกเอาอะไรเนี่ย <laughs> ใช่ไหมไม้ผุหล่นไปเดินไปหรือคนอื่นมาถล่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องตัดสินใจเอา สมณะก็เลยไม่มีบ้านไง เพราะว่าห่วงว่าจะต้อง ไปพิฆาตมัน อย่างเงี้ยแต่ที่วัดมีก็มีฉีดนะเขาฉีดกันปลวก อันนี้มันก็ต้อง คือมันเป็นภัยจากธรรมชาติอย่างหนึ่ง นะก็บอกว่าถ้าเราจะทำนี่เราเอาแบบไล่มันนะอย่าไปฆ่ามันเลย อย่างเงี้ยป้องกันดีกว่า
ก็ โยมจ้างเข้ามา แล้วแต่เขาจะทำเนี่ยค่ะ
<laughs> ส่วนใหญ่ที่จ้างมาก็กำจัดปลวกทั้งนั้นนะ เราพูดถึง เขามีวิธีแบบโบราณของไทยใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือพวกปกากยอเนี่ยเขาใช้เกลือนะ เกลือ สุมไว้ที่โคนเสา ไม่มาเหมือนกันนะ
โยมก็พยายามที่จะ
ประมาณนี้
คิดว่าข้อนี้มันเป็น ธรรมชาติที่เขารบกวนเราเราก็ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงถ้าเราปล่อยก็บ้านเราก็พังทั้งหลังก็ไม่ต้องอยู่แล้วอะไร
ก็เราคิดว่าเราทำฐานแค่นี้เราก็ทำในเรื่องอื่นเพิ่มเติม ให้กุศลเราสูงขึ้นในการช่วยเหลือเฟือฟาย
ค่ะ
นะผู้ตกทุกข์ได้ยาก
อ๋อก็ทำอยู่เป็นประจำนะคะ
หมาไล่เนื้อมันก็จะ ไล่ไม่ทัน นะเพราะเราก็สร้างกุศลให้มันสูงขึ้น ตรงจุดนี้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะ แต่ถ้าเอาแต่ฆ่าแล้วไม่สร้างกุศลไม่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อะไรเลยเงี้ยนะมันก็จะตามมาไวขึ้น <laughs> แต่ถามว่ามันบาปมันก็ต้องบาปแหละ มันก็เหมือนกับคนที่มันเป็นเรื่องของ เหตุปัจจัยบางอย่างมันสุดวิสัยอย่างเช่นกรณีของ เราทำงานราชการเงี้ย เขาคอร์รัปชันกันแล้วมันเราต้องเซ็นรับหรืออะไรมันก็จริงมันไม่โปร่งใสไม่สะอาดแต่เรายังมอบตนในทางที่ผิดอยู่แต่เรายังไม่สามารถจะออกจากสิ่งเหล่านั้นมาได้ ตรงจุดนี้ หรือแม้แต่การทำงานแล้วก็ แลกเงินเดือนมาให้ตัวเองลาภแลกลาภมันก็ยังไม่บริสุทธิ์อยู่ มันก็เป็นระดับขั้น งั้นเราก็ อันไหนเราทำได้ก็ทำไปก่อนให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นะ มันก็จะ ช่วยประคับประคองแล้วเพราะเราก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นอยู่ตลอดปีนี่ <laughs> ใช่ไหม ไม่รู้ไอ้ปวกนี่มันต้องฉีดทุกปีป่ะเนี่ย
ก็สัญญาเข้ามาทำทุกปีเจ้าค่ะ
เหรอ
ก็จนเฟอร์นิเจอร์ก็ต้องเป็นพลาสติกหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ นี่เราจะเน้นเลยตั้งเป็นปูนเลย <laughs> ขนาดที่ห้องเนี้ย ไอ้อะไรอ่ะกรอบประตูอ่ะมันเป็นไม้อ่ะมันยังเจาะปูนเข้าไปกัดเลยอ่ะ
ใช่เจ้าค่ะเดี๋ยวนี้ไม้สักมันก็กินได้
ใช่อาตมาเจอที่ลำปาง ข้างในกลวงเลยไม้สักอ่ะ แสดงว่ามันอดอยากเต็มทีแล้วนะ ปวกเนี่ย
โยมก็มีต้นไม้ให้มันกินอยู่ข้างนอกนั่นนะคะมีอะไรให้มันเนี่ยแต่มันก็ พยายามจะเข้ามาในบ้านอยู่ตลอด
<laughs> ก็หาทางป้องกันเอาตามฐานะของเราแล้วกัน ใช่ไหม อาตมามิอาจแนะนำได้ว่า
ค่ะดีนะคะ
<laughs> ก็ไม่ขอแนะนำ <laughs> เรื่องนี้อันนี้โยมก็ตัดสินใจเอาแล้วกันตรงนี้นะ
ก็โยม
ตามความเหมาะสม
ถึงใช้วิธีจ้างเขาไง
ก็มันเป็นของเรียกว่าชีวิตของการครองเรือนเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ดุจสังขัดหรอก มันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ใช่ ค่ะ
นะ ก็แลกเอา โดยจิตเจตนาไม่ได้แต่มันไม่มีวิธีการอื่นก็ต้องค่อยๆคิดไป นะจนกว่าว่าก็ต้องเราปฏิบัติธรรมสูงขึ้นแล้วเราหาทางออกได้เอง เนี่ย
เจ้าค่ะ
ถ้าเราปฏิบัติธรรมสูงขึ้นแล้วมันจะมีวิธีที่ทำให้ตัวเองนี่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น อาตมา <coughs> ไม่สามารถระบุได้ว่าช่วงไหนตอนไหน แต่ถ้าเรายังสังวรศีลถือศีลอยู่มันจะเกิดปัญญาขึ้นเอง นะ อันนี้ เทวดาจะมาบอกเอง <laughs> เทวดาก็คือจิตที่สูงของเรานี่เองมันจะบอกเองมันจะรู้เองวิธีการ ตรงจุดนี้
ก็โยมใช้สมุนไพรอยู่แล้วนะแต่ว่าสมุนไพรมันก็ช่วยได้ไม่มากมันจะต้องใช้ทุกเดือนอะไรเงี้ย
ทุกเดือน
ก็ต้อง
ถ้ามันใช้ได้จริงนะทุกเดือนแล้วมันหนีได้มันก็โอเคนะ
ก็เอาไปใส่จอมปลวกนี้มันก็หนีไปอยู่ทางนู้นใส่ทางนู้นมันก็หนีไปอยู่ทางนี้อะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อก็ดีก็หนีรอบๆ <laughs> อย่าเข้ามาแล้วกัน
มันที่มันกว้างโดยที่มัน
ถ้าทำบ่อยๆมันคงรู้เองอ่ะอาตมาว่านะ เอ้ยไอ้ตรงนี้มันฉันก็ไม่ค่อยสงบเหมือนกันนะ ฉันขอไปที่อื่นดีกว่าแล้วปลวกเนี่ยนะถ้าบ้านร้างเนี่ยมันชอบเลย มืดๆแต่ถ้ามีเสียงอึกกระทึกคึกโครมนะปลวกไม่อยู่
ก็บ้านอื่นเขาฉีดยานะเจ้าค่ะแล้วก็บ้านมีแต่ที่ของโยมเท่านั้นที่ไม่ฉีด
ถ้าพูดถึงมันจะมีผู้อาศัย โอ้ทั่วไปเขาก็ไม่ได้มาถือศีลแบบพวกเราอย่างนี้นะ
ค่ะ ก็เขาเลยมาเขาก็ฉีดยาปลวกมันก็หนีมาอยู่บ้านโยมโยมก็จำเป็นจะต้องไปจ้างเขามากำจัดปลวก
ก็ทำไปตามฐานะแล้วกันมันก็เหมือนกับเขาฉีดยาทั่วๆไปเวลาเขาปลูกข้าวอ่ะ ที่นี่ปลูกข้าวมันก็เลย นกมันก็เลยแห่มากินข้าวเราเพราะข้าวเราไร้สารพิษ นะแต่เราก็ต้องใช้วิธีหุ่นไล่กาบ้าง เอากระป๋องบ้าง เขย่าบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็ หาวิธีไป
เจ้าค่ะ
อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ทำให้เราต้องอดอยากปากแห้งอะไร <laughs> เนี่ยมันจะเกิดปัญญาขึ้นเอง มันจะเข้าถึงเข้าหาความบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีก
เจ้าค่ะ
นะ ดีถามปัญหานี้ขึ้นมา
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ก็คงจะมีหลายแห่งที่จะอย่างนี้เพราะว่าในวัดบางแห่งมันจะในชุมชนในวัดเองบางแห่งก็ จำเป็นก็ต้องให้เขามาฉีดเหมือนกัน นะเพื่ออะไรรักษามนุษย์ นะรักษาความรักษาคนไว้แต่มันผุมันพังแล้วเนี่ย ปวกไม่ตายแต่คนมันจะตาย มันก็ต้องแลกเลือกเอาคนไว้ก่อน <laughs> ก็นี่แหละเป็นชีวิตฆราวาสมันไม่บริสุทธิ์สังขารหรอก นะแต่เราก็พยายามที่จะอะไรที่เราปฏิบัติประพฤติบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นได้ก็ดีแต่ว่าจิตวิญญาณจะไม่ไปรำคาญไม่ไปเกลียด ไม่ไปรู้สึกผลักมันว่าไอ้พวกนี้นี่ทำไมมันมากัดของฉัน อย่างนั้นอย่างนี้ อย่าไปถือสาอย่าไป ก็ ฆ่ามันแล้วยังไปโมโหมันอีกทำไม
ก็จิตก็เศร้าหมองอยู่หน่อยหนึ่งว่าเอ๊ะเรารักษาศีลห้าไม่ได้เพราะแบบนี้อะไรเงี้ย
ก็รักษาอย่างอื่นอย่างเช่นอ้าวโยมทานมังสวิรัติได้ โยมไม่ฆ่าสัตว์โยมพัฒนาให้สูงละเอียดยิ่งขึ้นไปอีกไงอาตมาก็เคยเจอพ่อค้าขายหมูอ่ะ เขาฟังเข้าใจแล้วแต่เขาเลิกอาชีพขายหมูไม่ได้ยังไม่ได้นะเขาก็กินมังสวิรัติเลิกกินเนื้อสัตว์อ่ะ ขายหมูก็จริงนะแต่ไม่กินหมูนะ <laughs> ไม่กินเนื้อสัตว์ต่างๆอะไรที่เราพอทำได้เราทำไป ตามฐานะของเรา แล้วเราพอปฏิบัติทานเราศีลเคร่งขึ้นเคร่งขึ้นมันจะมีทางออกอ่ะ เทวดาจะมาบอกเทวดาก็คือญาณปัญญาที่เราพัฒนาเป็นอธิศีลที่สูงขึ้นมันจะทำให้เกิด ภูมิเกิดญาณว่าเราเรียกว่ามีอุบายเครื่องออกเอง เมื่อจิตเราถึงนะมันจะมีเป็นไปเองแหละ นะไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้อะไรที่เราถืออยู่ถือสิ่งนั้นให้มันบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปเถอะ นะ
เจ้าค่ะ
คราวที่แล้วเรา พูดถึงหมวด8ใช่ไหม หมวด2ข้อ8อาทิตย์จะสมุปปันนะ แปลความตามเนื้ออันนี้เขาบอกมีขึ้นเองไม่มีเหตุสองอย่าง นะมีขึ้นเองไม่มีเหตุสองอย่าง คือหนึ่งเห็นว่ามีสิ่งต่างๆมีขึ้นเองโดยไม่มีเหตุเพราะเคยเกิดเป็นอสัญญีสัตว์ นะก็คือสัตว์ผู้ดับสัญญานั่นเอง แล้วไปเข้าใจว่าไม่มีเหตุแต่จริงๆสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีเหตุทั้งสิ้น นะแต่อันนี้มันเข้าใจผิดไง เพราะไปดับสัญญา ไม่ไปกำหนดอะไรก็เลยคิดว่าทุกอย่างเกิดไป ตามธรรมชาติ ไม่มีเหตุ ซึ่งมันค้านแย้งกับคำสอนพระเจ้าว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงย่อมเกิดแต่เหตุ ต้องมีเหตุ แต่ข้อสำคัญที่สุด อย่า สร้างเหตุแห่ง ทุกข์ นะเหตุอื่นไม่ต้องไปใส่ใจมากหรอกแต่เหตุที่ทำให้เราทุกข์ ต้องตัดมันเสียเหตุแห่งทุกข์ก็คือตัณหา ดับตัณหาได้ ทุกข์ก็หายไป นะ เหตุแห่งสุข เราหลง นะ เพราะเราหลงสุขเราจึงทุกข์นั่นแหละ งั้นเรา ล้างจิตวิญญาณเราไม่ไป หลงสุขหลงทุกข์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ก็เป็นนิพพาน แต่ก็มีนักเดานะนักเดานี่ก็เดาไปตามภาษาก็ว่าเดาเอาตามความคิด คาดคะเนว่าสิ่งต่างๆมีขึ้นเองโดยไม่มีเหตุ นี่จากพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่ม9ข้อ43หน้า38นะ ถ้าหมดกิเลสแล้วไม่มีเหตุให้เกิดกิเลสแล้ว นะก็เกิดอมตะ เกิดพุทธะ เพราะ ไม่มีเหตุให้เกิดกิเลสแล้ว แต่ ถามว่าเกิดพุทธะมีเหตุไหมก็มีเหตุนะก็เกิดจากมรรคนี่เอง แล้วก็เป็นผล นะ อย่างนี้ ดังนั้น ขึ้นอยู่ว่า มันกำหนดเอาเกิดอะไรล่ะ อย่างนี้ถ้าเราฝึกอสัญญี นะจนไปเข้าถึงอสัญญี ก็อาจจะไปเข้าใจผิดได้ว่า มีขึ้นเองไม่มีเหตุ นี่เพราะความเข้าใจ ก็ถือว่าพวกอสัญญีสัตว์นี่ก็พัฒนามาระดับหนึ่งแต่ยังปัญญายังไม่รอบ อย่างเช่นอากินจัญญายตนะฌานเนี่ย อาลานดาบทเนี่ย นะก็เข้าใจว่าโอ้ มันไม่มีอะไรเลยนะดับไม่เหลือ ดับสัญญา อากินจัญญา แต่ว่ามีอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ พระพุทธเจ้า เจ้าชายเศรษฐะไปเรียน คืออุทกดาบส มีปัญญารู้ว่ามันต้องมีตัวรู้นะไม่ใช่ดับความรู้นั้น นะแทนที่จะดับสัญญามันต้อง มีแต่ว่าเฮ้ยอย่าไปรู้มันมากเลยรู้มากมันจะทุกข์ก็รู้น้อยๆเนวสัญญานาสัญญา นะไม่ต้องรู้เยอะๆจนกระทั่งพระเจ้ามาค้นพบสัญญาเวทยิตานิโรธคือกำหนดรู้ชัดเลย กำหนดสัญญารู้ชัดเลย ตรงจุดนี้ อันนี้ก็ผ่านไป โอกาสหน้าจะได้มีอธิบายเรื่องนี้อีก นะ อธิจจสมุปปปันนะ ถามท่านตักบุญและไอ้ปันนะคือตัวเป็น <laughs> อ้าว ต่อมา หมวด2ข้อ9คติของมหาบุรุษสองอย่าง คติของมหาบุรุษคือบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นะ มีอยู่สองอย่าง คือหนึ่งถ้าอยู่ครองเรือนจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ คติ คือทิศทาง ทิศทางของมหาบุรุษจริงๆเนี่ยนะมีแค่สองอย่างหนึ่งถ้าอยู่ครองเรือนจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สองถ้าออกบวชจักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้สิ้นกิเลส จากพระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่ม9ข้อ143หน้า116อันนี้มัน จากคตินี้เนี่ยได้แสดงถึงภูมิปัญญาของโกณฑัญญะ เป็นอะไรพราหมณ์หนุ่ม ที่พยากรณ์แบบ ฟันธง ถ้าอื่นๆนะก็แปลเป็นสองคติ อะไรเงี้ยมีสองคติ แต่ โกณฑัญญะเนี่ย ที่อยู่ในเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์เนี่ย ฟันธงเลย ท่องได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน ไม่เลือกทางแห่ง พระเจ้าจักรพรรดิเลือกที่จะมาเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้ผู้สิ้นกิเลส ถ้าในความรู้สึกอาตมานะคือพระมหาจักรพรรดิเนี่ย จะเป็นผู้ที่เป็นกษัตริย์ ที่ครองคนโดยไม่ต้องฆ่าคน แต่ครองใจคน ถ้าในความรู้สึกอาตมาว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยเป็นพระมหาจักรพรรดิ เพราะท่านครองใจ คนทั้งโลก โดยไม่ต้องไปออกรบ ไม่ต้องทำแบบจักรวรรดินิยมแบบยุโรปไป ปล้นทรัพย์สินอะไรเขาหรือแบบโดนัลด์ทรัมป์ ไปกดเขาขึ้นภาษีหรือ ไปเอา ขายอาวุธ ไปข่มขู่เขาเพราะถือว่าตัวเอง เหนือกว่าเขาด้านวัตถุด้านอาวุธ อะไรพวกนี้นะ ถือว่าเป็นประเทศใหญ่ ปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่ว่าของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ท่านทรงครองแผ่นดินโดยธรรม ขนาด กษัตริย์ประเทศประธานาธิบดีประเทศอื่นน่ะท่านยังชื่นชมว่าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะ ท่าน เป็นผู้ครองใจคน นะ ทั่วโลก โดยไม่ต้อง รบไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ แต่ท่านกลับมีโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ที่ช่วยคนทั้งโลกถ้าประเทศไหนเอาไปใช้ก็เอาไปเป็นประโยชน์ได้ นะแต่นั่นแหละคนมันหลงไปทางทุนนิยมมากกว่าทางบริโภคนิยม ความพอเพียงมันเป็นเรื่องที่ ทำได้ยาก นะบางคนไปเข้าใจผิดหรือว่าเป็นการล้าหลังอีกต่างหาก <laughs> เนี่ยเพราะเขายังไม่เข้าใจเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าคนเรารู้จักพอแล้วเนี่ย ทำมากมันก็เผื่อแผ่แบ่งปันถ้าแต่ละคนเอาแต่โลภโมโทสันไม่มีความพอเพียงมีความต้องการไม่มีสิ้นสุดเนี่ย ทรัพยากรมนุษย์เรามันก็ แน่นอนไม่พอหรอกมันก็กักตุน นะแย่งชิงกัน แต่พวกเรา มาอยู่แค่เนี้ยเรามาแบบชุมชนพุทธอย่างเนี้ยเราไม่ไปแย่งชิงอะไรกับใครนอกจากไม่แย่งชิงแล้วเราก็เป็นผู้ให้ด้วยซ้ำไป นี่คือแนวทางของพวกเรา มีอาจจะมีใจบางคนที่อาจจะหวงแหนนั้นอันนี้ แต่พอปฏิบัติธรรมไปแล้วก็คิดเดี๋ยวก็จะเข้าใจได้ว่าว่าจะไปหวงทำไม เราทิ้งอะไรมาตั้งเยอะแล้ว <laughs> จะหวงไว้เพื่ออะไร ใช่ไหมเนี่ยเราก็แจกจ่ายแบ่งปันไปอะไรก็ต้องเยอะแล้ว เนี่ย เราจะเข้าใจขึ้นดังนั้นผู้มีภูมิก็จะ โกณทัญญะนี่ ฟันธงเลยนะ ว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี่ต้อง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน พระเจ้าสุโธทนะก็เลยพยายามที่จะ บำรุงบำเรอนะ ไม่เห็นสิ่งไม่สวยงาม นะเกรงว่า สิทธัตถะนี่จะไปบวช <laughs> ตามคำพยากรณ์แต่ที่สุดก็ห้ามไม่ได้หรอก สุดท้ายไปเห็นเทวทูตสี่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นสมณะพราหมณ์ ถามในชนะนะเอ๊ะคนแก่คืออะไรคนเจ็บเอ๊ะคืออะไรคนตายคืออะไรโอ้เราต้องเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอโอ้ เนี่ยเกิดมาต้องเป็นหนุ่มนะ อายุ20กว่าไม่รู้ว่ามันต้องมีคนแก่ไม่รู้ว่าเราต้องแก่เราต้องเจ็บเราต้องตาย ใช่ไหม แต่มันก็โตมาเรื่อยๆนะแต่เราต้องมาเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอแก่อย่างนี้เหรอเราต้องเจ็บอย่างนี้เหรอเราต้องตายอย่างนี้เหรอ แล้วพวกนี้ทำไมออก เขาทำอะไรพวกนี้อ๋อเขาออกบวชเพื่อแสวงหาการหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจคิดว่าไอ้การเสพสุขอยู่ในพระราชวังนั้นไม่ใช่หนทาง ที่ทำให้พ้นทุกข์เพราะว่าท่านก็ยังมีทุกข์อยู่อันนี้ท่านชัดเจนไงต่างกับคนที่ไม่มีก็แหมไขว่คว้าที่จะมีให้ได้คิดว่ามันเป็นทางการพ้นทุกข์แต่ท่านมีแล้วท่านรู้ว่ามันไม่ใช่ท่านเลยมาบอกว่าอย่าไปกระเสือกกระสน หลงแก่งแย่งเพื่อความมีอะไรทั้งหลายเลย มาฝึกอยู่กับความไม่มีดีกว่า อยู่กับความพอเพียงดีกว่ามักน้อยสันโดษ และคนเราอยู่ได้เพียงแค่ปัจจัยสี่ผู้เจ้าตรัสเลยว่าผู้ใดสันโดษในปัจจัยสี่ผู้นั้นก็เป็นผู้มีความสุข ถ้าการไม่สันโดษในปัจจัยสี่ผู้นั้นก็ยังไม่พ้นทุกข์ เนี่ยถามตัวเองเนี่ยเรามีความสันโดษปัจจัยสี่ไหม อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย มีขอบเขตให้กับตัวเองไหม นะถ้าทำเป็น สมณะอย่างเงี้ยก็วันละมื้อ แต่ก็ต้องฝึกใจไว้ว่าถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็อดเพราะว่าเราไม่มีเงินซื้ออยู่แล้ว เราก็อยู่กับธรรมวินัยอย่างเงี้ยนะ อาหารเครื่องนุ่งห่มเอาก็อย่างนี้แหละ ใช้ไปเรื่อยๆนะ ขาดก็ปะเอาแต่ในนี้ผ้าหาง่ายหาได้เยอะไม่เหมือนสมัยพุทธกาล โยมก็มาถวายอย่างเงี้ย แต่ที่นี่เราก็ไม่ให้มันเฟ้อมาก <laughs> บอกผ้ามีแล้วไปทำอย่างอื่นดีไหมแต่เป็นคนก็ยึดนะจะต้องถวายผ้าจะต้องถวายผ้าบางทีโอ้ผ้า เต็มชั้นเลยนะ งั้นก็ต้องรู้ว่าอะไรถ้าจะถวายทานที่จะได้อานิสงส์สูงก็คือสิ่งนั้นมันขาดแคลน มีความจำเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค พระอาตมาไม่มีอะไรจริงๆก็ ดื่มฉี่ตัวเองพึ่งตัวเองได้ <laughs> ตายเป็นตาย คนเรามันก็ต้องตายอยู่แล้ว นะ แต่เราจะภาคภูมิใจที่เราพึ่งตัวเองได้ ไม่เรียกร้อง เราเชื่อในวิบากของตัวเอง ถ้ามันจะต้องไม่ตายมันก็ไม่ตาย ขนาดเป็นมหาบุรุษแล้วท่านยังต้องตายเลยแล้วเราอะนะเป็นอะไรอะ จิ๋วจิ๋วบุรุษ <laughs> กระเปียกบุรุษ มันจะไป หลงอย่างนั้นได้ยังไงเราดูมหาบุรุษท่านแต่เป็นมหาบุรุษท่านจะไม่กลัวตายเพราะว่า ท่านเข้าใจความตายที่แท้จริง เพราะท่านพ้นแล้ว นะจากความยึดถือในตัวตนของท่าน ท่านเลยเข้าถึง นะเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องความตายคือ ท่านตายแล้วจากความแก่ความเจ็บ ตายแล้วจากความทุกข์ทั้งหลาย ร่างกายสังขารมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เป็นไปตามธรรมชาติเหมือนใบไม้ร่วงหล่นอะไรพวกนี้เหมือนต้นไม้มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะมันก็ไปเป็นปุ๋ย ให้กับต้นไม้เจริญเติบโตไปอีก ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องเข้าคิวกันเนี่ยเรานึกถึงตัวเรานะสมัยเปียกๆตัวเล็กๆตอนนี้ก็เริ่มอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ใช่ไหม เนี่ยพุทธไปมาเอาสัก50 อัพแล้วนะ <laughs> เอ้าตอนนู้นยัง20กว่า10กว่าตอนนั้นนะ ตอนนี้50กว่าแล้วโอ้แป๊บๆนะ แวบแป๊บแล้วคนอื่นๆนะ ใช่ไหม วันก่อนเป็นยังไงแล้ววันนี้เรายังไงใช่ไหมเนี่ยมาก็10กว่าขวบ ตอนนี้เลข3แล้ว นะ <laughs> ก็คิดดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมันก็เป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้แหละ หนีไม่พ้นหรอก นะเราไม่รู้ตายมากี่ชาติแล้วพระเจ้าท่านตรัสเอาไว้ แต่ทำไงเราจะ ตายแบบไม่มีห่วงยึดติดผูกพัน ตายอย่างสงบ ถ้าตายอย่างสงบได้ ตายอย่างปล่อยวางได้ถึงจิตเนี่ย นะโดยมีศีล เราก็จะไปเกิดในทิศทางที่ ดีขึ้นเรื่อยๆนะก็ไปบำเพ็ญบารมีต่อไป จนเข้าถึงความหลุดพ้นตรงจุดเนี้ยมันเป็นโอกาสของเราแล้วนี่อีกหลายคนที่เขาไม่รู้ตรงเนี้ย เราก็ไม่รู้จะว่าไงก็แล้วแต่อุ้ยเราได้มาเจอก็โอเคแล้วไม่ต้องไปห่วงคนอื่นเขาหรอก <laughs> ของใครก็ของใคร ใช่ไหม ดูอย่าง คุณบุญธรรมสิ ทำท่าจะไปเอาร่างใหม่แล้วนะ เอามาอีกก็มาฝึกอีก แล้วมาอีกก็ต้องฝึกอะไรฝึกให้ไปปล่อยวางได้มากขึ้น เอาแม่บ้านยังปล่อยวางไม่เก่งเอา คุณสามีจะจากไปแล้วเหรอยังปล่อยวางไม่ได้เลยเอาสามีก็ ฟื้นมาใหม่ให้หัดปล่อยวาง <laughs> แล้วยังสอบไม่ผ่านไง งั้นเลยฟื้นขึ้นมาใหม่ให้สอบผ่าน จะได้ฝึก เนี่ย ดังนั้น ถ้าเราปฏิบัติธรรมมันก็มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นน่ะถ้าพูดไปแล้วอ่ะใช่ไหม ดังนั้นคติของมหาบุรุษสองอย่างอันนี้มันฟันธงได้คนที่แต่ขนาดนั้นนะปัญจวัคคีย์โกณฑัญญะนะ สุดท้ายแล้วก็ยังไม่เชื่อสิทธัตถะ ว่าจะเป็นมหาบุรุษที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระเจ้าหลังจากสิทธัตถะแล้วเขามองว่าบำเพ็ญแล้ว อดอาหารไปก็ตายเปล่า มันต้องกินบ้างนะ เพราะท่านกินอุจจาระปัสสาวะอะไรเงี้ยจนไม่มีจะออกใครจะทรมานบำเพ็ญท่านได้บำเพ็ญได้ถึงขนาดเนี้ยนี่พูดนิดเดียวนะมันยังมีบำเพ็ญอย่างอื่นที่อุกฤษอีกนะ คิดดูแล้วกันนะ <laughs> จนท่านบอกว่าโอ้มันก็ต้อง บริโภคอาหารนะ พูดนิดเดียวเพราะบริโภคอาหารนิดเดียวอ่ะพวกปัญจวัคคีย์บอกว่ามากๆในกามแล้ว เอ้าแล้วพวกปัญจวัคคีย์นี่ไงอ่ะ <laughs> กินอะไรการกินมันมากๆในกามเหรออ๋อทำไมมากในกามมันไม่กินเลยเหรอมันสุดโต่งเกินไป บอกบรรลุอรหันต์แล้วก็ไม่ต้องกินไม่ต้องนอน หลุดพ้นแล้วไม่ทุกข์แล้วเนี่ยพวกสุดโต่งไปไม่เข้าใจความจริงตามความเป็นจริง แต่พระเจ้าท่านมาค้นพบสัมมา อริยมรรคมีองค์แปด พระพุทธเจ้าเกิดสัมมาอริยมรรคมีองค์แปดจึงเกิด อ้าวค่อยๆศึกษาไปเรื่อยตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วเจริญธรรม